ก็จริงๆเริ่มจากเครื่องซักผ้าที่บ้านมันเสียแล้วเราก็ไม่รู้จะไปซักที่ไหนก็เลยมีแฟนแนะนำว่าเนี่ยมีร้านสะดวกซักเปิดใกล้ๆบ้านลองมาใช้บริการแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนสนใจมาใช้บริการค่อนข้างเยอะ
พอเราไปประทับใจเรื่องของร้านสะดวกซักแบบนี้แล้วเราก็เลยหาข้อมูลนะครับแต่โคเลเนี่ยเราประทับใจเนื่องจากว่ามีการตอบสนองนะครับเร็วมากนะครับก็คือ inbox ไปตามหน้าเพจ Facebook เนี่ยครับที่สำคัญคือได้คุยกับทางเจ้าของโดยตรงเลยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ประทับใจ
ประทับใจทีมงานมากๆเพราะว่าพี่หัวหน้าช่างเนี่ยเขาจะค่อนข้างใส่ใจแล้วก็ดูแลทุกรายละเอียดที่เราเจอปัญหาร่วมกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราหนึ่งเราไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเราก็ค่อนข้างที่จะ ซีเรียสกังวล ว่ามันจะโอเคไหมจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่เขาจะคอยแนะนำแล้วก็คอยช่วยแก้ปัญหาตลอดค่ะ
สาขานี้นะครับเป็นสาขาตั้งอยู่ในซอยสารพัดช่างชลบุรีนะครับผมก็คือมาจากสุขุมวิทเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสารพัดช่างนะครับก็จะเจอเซเว่นนะครับมีเซเว่น2ที่นะครับแล้วเลยมาประมาณ500 เมตรก็จะอยู่ด้านซ้ายมือเดี๋ยวมันจะมีเพจนะฮะก็เลยอยากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe โคเลสารพัดช่างชลบุรีด้วยครับ